ก็ชอสองคนเลย
นี่
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เปรี้ยวมันหรือมัน
เปรี้ยวมันหรือว่ามัน เอากี่ชุดครับพี่ชุดเดียวหรือว่าสองชุด
มามาครับผมสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา
แต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะครับ
F เอฟซี
สิบบาทได้อีกสองถุง
มาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะผมมาเจอร้านนี้ครับผม
บาทครับพี่
ร้านเดิมร้านเดิมร้านเก่าเจ้าประจำครับ
เพิ่มได้นะสิบบาทได้อีกสองถุงนะครับพี่
ชิมก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่
ชิมก่อน นู่น มาด้วยกัน
เอามันหรือเปรี้ยวมันเดียวพี่
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่สาว
เอาเปรี้ยวมันหรือมันครับ
เพิ่มน้ำปลาหวานได้นะสิบบาทได้อีกสองถุงเอาเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
สิบบาทได้สองถุง
ตัวละสามสิบบาทครับพี่
ราคาเดิมอ่ะ
ครับ เปรี้ยวเปรี้ยวมันหรือมันพี่ ครับผมสามสิบบาทครับพี่
เปรี้ยวชุดหนึ่ง
พี่เพิ่มน้ำปลาหวานไหมสิบบาทได้สองถุง
น่าชอบไหมนะเนี่ย
เพิ่มได้เพิ่มได้
แล้วเพิ่มก็จะเป็นสี่สิบแต่น้ำปลาหวานสามถุง
เดี๋ยวปากเปรี้ยวนะพี่กินน้ำหวานมันก็เปรี้ยวเลย น้ำหวานพี่ไม่บอก
ก็จะมีแบบ
ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่
สองระดับนะ เปรี้ยวมันกับเปรี้ยวเลย ถ้าเปรี้ยวเลยก็จะเป็นออกสีเขียวๆนะครับ
ใส่ครับพี่พี่ก็บอกเลย
อือหือ
ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่การทอนเจ็ดสิบ ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
มาเลยมาเลยสามสิบบาท
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชุดละสามสิบบาทเลยครับ เอามาไหมครับชุดละสามสิบครับพี่
มาเลย
ราคาเดิมพี่เจ้าเก่ามาทุกปีเลยครับ
ราคาเดิมเจ้าเก่าเจ้าเก่า พอข่าวว่าน้องชายขายมะม่วงนะครับผมที่ตลาดสี่มุมเมืองสามารถติดต่อได้เลยนะครับผม นี่
ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่
น้ำจิ้มแบบ
ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่เปรี้ยวมันหรือมันครับครับสามโมงไม้ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่
สามสิบบาทสามสิบบาทครับ
ราคาเดิมทุกปี
ราคาเดิมทุกปีเนาะ
มะม่วงจะถูกจะแพงก็ราคานี้
<laughs>
มไหมครับชุดละสามสิบบาทเลยครับ
มาเลย
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่สาวชุดละสามสิบบาทครับพี่
ชุดละสามสิบบาท
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ สองลูกกันนะป้าหวานนะครับชุดละสามสิบบาทครับ เปรี้ยวมันหรือมันครับลูกชุดละสามสิบบาทจ้า เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชุดละสามสิบบาทเลยครับ
มาเลย
เปรี้ยวมันหรือมันครับ
เจ้าเดิม คนก็เริ่มทยอยมาเดินแล้วนะครับ
คนเริ่มมาแล้วพี่เปรี้ยวมันหรือมันลูก
คนเริ่มทยอยเริ่มมาแล้ว
เปรี้ยวเหรอคะเอากี่ชุดลูก
เปรี้ยว
ชุดเดียวหรือว่าสองชุดคะ สามสิบบาทครับ
นี่
เอามา เอาดูเขาถามว่ามีบ้างเปรี้ยวเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เปรี้ยวมัน
เอาหวานน้องมาทางไหนนะเปรี้ยวมันนะครับเปรี้ยวกี่ชุดพี่ สามสิบบาทครับพี่ แต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะครับเพิ่มสิบบาทจะได้น้ำปลาหวานอีกสองถุงนะครับพี่ ครับครับต้องเพิ่มน้ำหวานพี่เอานะเปรี้ยวมันนะ ถ้าน้ำหวาน ชุดละสามสิบบาทพี่สาวเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ เปรี้ยวมันอร่อยครับพี่
เปรี้ยวมันอร่อยใช่ใช่
ชุดละสามสิบบาทจ้ามีเปรี้ยวมันกับมันเลยครับพี่ครับ สามสิบบาทครับพี่ แต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะเพิ่มสิบบาทได้อีกสองถุงนะพี่
เพิ่ม อ๋อเป็นถุงละห้าบาท
พวกให้เยอะพี่ให้สองลูก เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่สาวชุดละสามสิบบาทจ้า
แต่สิบ
ชุดละสามสิบบาทครับพี่รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงพี่
เป็นสูตรเดิมสูตรของทางร้านเหมือนเดิม ใช้น้ำตาล เอากี่ชุดดีครับแม่
จะทำจะทำจะทำสิบปีสิบกะละมังก็รสชาติเหมือนเดิม
ครับ
เอาเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชุดละสามสิบบาทครับพี่สาวเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
สูตรเดิม สูตรเดิม
เอาเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวมันหรือว่ามันเลย
เปรี้ยวมัน
เอากี่ชุดพี่
เปรี้ยวเปรี้ยวมันหรือมันเลยพี่
สามสิบบาทครับพี่พี่เอาเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เอาเปรี้ยวมันหรือมัน
ชิมก่อน
ได้เป็นเปรี้ยวมัน
ชุดละสามสิบบาทจ้า เอาก้อนหนึ่งไหม ของพี่เทวะ น้ำปลาหวานเพิ่มได้นะครับสิบบาทที่สองถุงนะครับพี่
อ่า
เปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่อะไรนะหมดแล้วเหรอ
นี่
เขาสั่งไปแล้วสองถุง นะครับต้องสั่ง
ใช่
น้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะเพิ่มสิบบาทจะได้สองถุงนะครับพี่
วันนั้นถ่ายไปโอ้เสียงเพลงเต็มเลย
พี่เพิ่มน้ำปลาหวานนะครับได้ครับเพิ่มสี่สิบบาทพี่
ชุดละสามสิบบาทจ้า
ชุดละสามสิบบาท
เปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่อร่อยนะครับแก้วขมิ้นนะครับพี่
เจ็ดแปดร้อยโลอ่ะ
มาครับ
โอ้ไหมครับพี่
เอามาเลยเปรี้ยวมันเนี่ยพี่
เปรี้ยวมันหรือมันดีครับเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชายเปรี้ยวมันเอากี่ชุดพี่ ชุดเดียวหรือว่าสองชุดชุดละสามสิบบาทพี่ สองลูกกันนะป้าหวานพี่
พาชิมก่อน
เอากี่ชุด สองชุดนะเปรี้ยวเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชุดละสามสิบบาทครับพี่ เปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่ ครับผมสองชุดนะครับ ชุดละสามสิบบาทครับก็แหกต่ออะไรกล้องสองชุด
พักเบรกก่อนนะ
กล้องเปรี้ยวมันต่อสองชุดเผื่อพี่นี่ได้กล้องแหกต่อ น้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะเพิ่มสิบบาทจะได้สองถุงนะ
สาวๆเยอะเลยสาวๆ นะ
ชุดละสามสิบบาทจ้า ไอ้ไอ้ดาวปีที่แล้วไม่มานะไอ้ที่มันเฉาะ
ครับ อ๋อ
ที่มันบอกอยากออกอะ
ครับ
ติดทหาร
อ๋อ
ติดทหาร
ดี ดีใจด้วย ดีใจด้วย จะได้ไปฝึก
ใช่ เปรี้ยวมันหรือมันครับชุดละสามสิบบาทครับตาสองชุดสองชุดนะครับเปรี้ยวมันหรือมันครับ
ฝึกระเบียบ ไหน เอาทำไมอ่ะ
เปรี้ยวนะ
แล้วให้
ไอ้รับตังค์ให้หน่อยดิ
ให้เขากินเงินเดือนเหรอ อ๋อ หนักสามเดือน
แต่
สู้เอาอดทนเอา
แต่เขาสมองไม่ค่อยดีนะนั่นน่ะ
แล้วครับ
เขาเด็กพิเศษนะ
แล้ว อ๋อ ครับครับ
เด็กพิเศษเปรี้ยวสองชุด ทำได้ข้างใน แต่มันเฉาะสู้ตายนะนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหสู้แบบ แต่มันจะมานะแต่มันเกย์ผมนะไม่ยอมมานะ ติดผู้หญิง
<laughs> เอาอีกแล้ว
สองชุดแถมหวานให้ตาไปถุงนึง
ครับ
ชุดละสามสิบบาทครับท่านมาผมโล่งใจเลยมีคน
อ่า ใช่ มีคนช่วยเยอะนะครับ
ไอ้นั่นมันเอามาสู้ นั่นมัน สู้อะ
ครับ
เรื่องสอบ ชุดละสามสิบบาทจ้า
ดูดิ มาเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เยี่ยมมันหรือมันดีครับ มาเลยมาเลยครับ ชุดละสามสิบบาทจ้า
เอามาเลยเปรี้ยวมันเลยพี่
เอามะม่วงเรียงดอกอันนี้เอาหน่อย
เรียง
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่เอาชุดได้ไหม หวานเพิ่ม
น้ำปลาหวานเพิ่มหนึ่งชุด
สิบบาทได้อีกสองถุงนะครับพี่
สิบบาทได้สองถุง
ล้างมือ ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่
จัดไป
เปรี้ยวมันหรือมันลูก
มาเลย
เปรี้ยวมันหรือมันคะ เปรี้ยวมันหรือว่ามันเลยลูก เอากี่ชุดครับลูก
ไปเอา
สามสิบบาทครับเนี่ยลูก น้ำมะหวานเพิ่มได้นะสิบบาทได้อีกสองถุงครับ ชุดละสามสิบบาทจ้าเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เอามาหรือเปรี้ยวมันดีครับ
ชุดละสามสิบบาทจ้า เปรี้ยวมันหรือมันครับชุดละสามสิบบาทครับ
มาเลยร้านเดิมครับ
สองลูกครับน้ำปลาหวานครับพี่ สามสิบบาทกินได้ทุกวัย
ใช่ครับ
เด็กยัน คนอายุเยอะ
อร่อย
ชุด
โอนแล้ว
ครับลูก ชุดละสามสิบบาทครับพี่เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่สาว ชุดละสามสิบบาทจ้า
วันหนึ่งก็ เจ็ดแปดร้อยโลอ่ะเหมือนเดิม
ครับผมชุดละสามสิบบาทจ้า ฮะ ชุดละสามสิบบาทเลยครับพี่สองลูก ตักเลยสองฝั่ง
ใช่ต้องกรอก
ชุดละสามสิบบาทจ้า
กรอกรอลูกค้า
โอ้ยครับ
เดี๋ยวช่วงเย็นนี่ตึมแน่นอน
ใช่พี่ช่วงหกโมงทุ่มหลังทุ่มไม่ทันเลยขายไม่ทันเลย
คนต่อคิว ใช่ครับ คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ
ใช่
ตอนนี้กำลัง
ผมบอกว่าเลิกงานไง
เลิกยังไม่เลิกงานครับ
เลิกงานมาโห
ใช่
สั่งก็น้ำหวานต้องตักไว้ก่อนเลยถุงไม่ใหญ่อ่ะไม่ไม่ทัน
ใช่ ครับ
งงไหมครับพี่
มาเลยมาเลยครับ
สะพานสามนะที่เดิม อยู่สะพานสามที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมสะพานสาม จุดเดิมครับ
ร้านอื่นไม่ใช่นะร้านผมไม่มีสาขา
ใช่
ร้านผมไม่มีสาขาผมมีสาขาเดียว
อ่ามีสาขาเดียว
ชุดละสามสิบบาทจ้าเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ชาย
ถ้าจบจบจากงานนี้แล้วไปที่ไหนต่อครับพี่
น่าจะลพบุรีครับลพบุรีกับอยุธยา
ต่อไป อ๋อ
ชุดครับผมสามสิบบาทครับพี่สามสิบบาทครับ
โอ้เห็นไหม
ระหว่างให้พี่เขาไปสองถุง เอาเปรี้ยวมันหรือมันลูก สามสิบบาทครับ กี่ผลหนึ่งลูก
ชิมก่อน
สามสิบบาทครับลูก
<laughs>
ชุดละสามสิบบาทจ้าสองลูกจ้า อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยน้ำจิ้มนี่ล่ะ
ห้องไหมครับ
นี่
เอามันหรือเปรี้ยวมันดีครับ ชุดละสามสิบบาทเลย
มาเลยครับ
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่สาว เปรี้ยวมันหรือมันพี่ ชุดละแม่สามพี่เอากี่ชุด
ไม่ต้องตำ
สามสิบบาทครับพี่ชุดละสามสิบพี่
ชุดละสามสิบบาทครับ
สองลูกกันน้ำปลาหวานครับเอาเปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่สาว
มาเลย
เปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่ ชุดละสามสิบพี่สองลูกกับน้ำปลาหวานพี่เอาเปรี้ยวมันหรือว่ามัน เอาเรื่องเหลืองอ่ะพี่เอากี่ชุด
เอาเอาเหลือง
ขายไปชุดนึงไม่ได้ขายเมื่อเปล่าเพราะว่าพ่อค้าได้กำไรจากน้ำปลาหวานด้วย ใช่ เฉาะลูกนึงไม่เฉาะลูกนึง
<laughs> เฉาะลูกหนึ่งไม่เฉาะลูกหนึ่ง
พ่อค้าได้กำไรจากน้ำปลาหวานนี่แหละ
<laughs>
ได้
ใช่มะม่วงสองลูกน้ำปลาหวานหนึ่งถุง
ขอค่าที่พ่อค้าเนี่ยวันละสองพันกว่าบาทแล้ว ครับผมเปรี้ยวมันหรือมันครับพี่ เปรี้ยวมันหรือว่ามันเลย พี่เอากี่ชุด
มัน
ได้ครับพี่เอากี่ชุดครับพี่ ชุดละสามสิบบาทสองลูกกับน้ำปลาหวานเอากี่ชุด
สามสิบบาท
สามสิบบาทครับพี่
ชุดเดียว
ครับผมเอาใหม่ใหม่ชอบใหม่เอาเรื่องเหลืองนะ
อ๋อ เอามา เอาเหลืองเหลือง
ชุดละสามสิบบาทครับได้ตามสั่งอ่ะลูกค้าสั่งไงได้
ใช่ครับ
ครับผมอร่อยไหม
อ๋อต้องกินแบบนี้มันมันมัน
มาก ครับพี่เพิ่มน้ำปลาหวานสิบบาทแล้วกันชุดละสามสิบบาทลูกกับเปรี้ยวมันหรือมันครับ ผมไม่สั่ง
มาเลยครับทุกคน
เปรี้ยวมันหรือมันลูกชุดละสามสิบบาทครับ
มาอุดหนุนได้ครับผมร้านเก่าร้านเดิมนะผม
เปรี้ยวมันหรือมันลูก
เจ้าประจำนะครับผมที่งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม ร้านดังในตอตอนะครับ
ครับลูก
ทุกคน
เปรี้ยวมันหรือมันครับพี่
เปรี้ยวมัน
ครับผมพี่เอากี่ชุดชุดละสามสิบบาทจ้า
ไม่ต้อง
ไม่ชอบกล้องแห่งใหม่
ไม่เฉาะไม่เฉาะ
ชุดละสามสิบบาทจ้า
เอาแบบเอาแบบนี้ก็ได้นะสั่งพ่อค้าป่ะใช่ครับ
สามสิบบาทครับพี่
แบบไม่ต้องเฉาะ
ขอบคุณครับพี่สาว นี่รอบรอบเด็กนักเรียนนะเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ อะไรนะครับ
รอบเด็กนักเรียน
เออใช่ใช่ใช่ครับ
ได้เรื่อยๆถ้ารอบคนทำงานโอ้โห
นักเรียนเลิกเรียนมา หกโมงนะครับ
อะไรหกโมงไปหกโมงทุ่มหนึ่งไม่ทัน
ครับผมใช่เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ชุดละสามสิบบาทจ้า
ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ ในแฟนเพจ Facebook นะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันได้นะผมกับงาน
เปรี้ยวมันหรือว่ามันครับพี่สาวชุดละสามสิบ
นมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผมงานจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เลยนะครับผม
บาทเลยครับพี่
แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
เปรี้ยวมันหรือว่ามันนี่ครับพี่